สวัสดีค่ะ ในวันนี้พวกเราจะมานำเสนอสาระน่ารู้ เรื่องการกำเนิดอาเซียนค่ะ ก่อนที่จะมีการกำเนิดอาเซียนขึ้น มีองค์กรที่เกิดขึ้นมาก่อน และองค์กรเหล่านั้นก็ปิดตัวลง เพื่อนๆทราบไหมคะว่าทำไมองค์กรเหล่านั้นถึงปิดตัวลงไป แล้วองค์กรเหล่านั้นมีองค์กรอะไรบ้าง เชิญไปฟังสาระน่ารู้นี้พร้อมกันเลยค่ะ องค์กรแรก ซีโต้ องค์กรสนธิสัญญาป้องกันภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สปอ วัตถุประสงค์เพื่อต่อต้านการขยายตัวของคอมมิวนิสต์ สาเหตุการล้มเลิก สหรัฐกับจีนฟื้นความสัมพันธ์กัน และประกาศหลักนิสสันเพื่อให้เอเชียพึ่งกองกำลังของตนเอง ต่อมา ASA หรือสมาคมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือสมาคมอาสา มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความก้าวหน้า ความเจริญทางเศรษฐกิจ สาเหตุการล้มเลิก ถูกมองว่าไม่สามารถดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และถูกมองว่าเป็นเครื่องมือของสหรัฐอเมริกาในการต่อต้านคอมมิวนิสต์ค่ะ ต่อมา สมาคมมาฟิรินโด หรือสมาพันธ์รวมชนชาติมาลายู มีวัตถุประสงค์เพื่อประสานงานความขัดแย้งระหว่างรัฐที่ประกอบด้วยชาติมาลายู สาเหตุการล้มเลิก สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยต่อการรวมตัวของสมาชิก และข้อจำกัดในการรับสมาชิกเพิ่มค่ะ การก่อตั้งอาเซียน เรื่องเล่าบ้านแหลมแท่น The Spirit of บางแสน จิตวิญญาณแห่งบางแสน เอ เพื่อนๆคุ้นๆกันใช่ไหมคะ บางแสนก็อยู่ในประเทศไทยของเรานี่เองค่ะ จิตวิญญาณแห่งบางแสน ในวันที่ 5 และ 6 เดือนสิงหา พุทธศักราช 2510 ผู้นำด้านการต่างประเทศทั้ง 5 ชาติ ได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย ร่วมกันหาข้อตกลงในการสร้างหลักความร่วมมือระหว่างกัน นำไปสู่การเกิดองค์กรใหม่เพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาคค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้ฟิลิปปินส์กับมาเลเซียมีปัญหากันเรื่องดินแดนมาก่อน แต่เมื่อได้รับพลังจิตวิญญาณแห่งบางแสน ทำให้มีทางออก และไม่ทำให้การหารือนี้หยุดชะงักค่ะ กำเนิดพัฒนาอาเซียนสู่ประชาคมอาเซียน ในวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 เป็นวันกำเนิดอาเซียน โดยมีประเทศจัดตั้งทั้ง 5 ประเทศ ได้แก่อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และไทย มีการร่างปฏิญญากรุงเทพที่กระทรวงการต่างประเทศ วังสรารมย์ กรุงเทพมหานครของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งบรูไนเข้าร่วมเป็นสมาชิกลำดับที่ 6 ในพุทธศักราช 2527 เวียดนามเข้าร่วมเป็นสมาชิกลำดับที่ 7 ในพุทธศักราช 2538 ลาวและเมียนมาร่วมเป็นสมาชิกพร้อมกันในพุทธศักราช 2540 และสุดท้าย กัมพูชาเข้าร่วมเป็นสมาชิกลำดับที่ 10 ในพุทธศักราช 2542 ค่ะ ในพุทธศักราช 2546 การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 9 มีการจัดตั้งประชาคมอาเซียน 3 เสาหลัก ได้แก่ ประชาคมการเมืองและความมั่นคง ประชาคมสังคมและวัฒนธรรม และประชาคมเศรษฐกิจค่ะ ในพุทธศักราช 2550 การประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ 13 ที่ประเทศสิงคโปร์ออกแถลงการณ์ปฏิญญาสิงคโปร์ว่าด้วยกฎบัตรอาเซียน และในพุทธศักราช 2551 ประกาศใช้กฎบัตรอาเซียนอย่างเป็นทางการค่ะ